มันว่า ข้าวเต็มเลย
หน่วยแจ๋ข้าว หน่วยกู้ไม่มีอะไร มีใช่ไหม
ตัวเล็กตัวเล็ก
ไหนไม่
ตัวเล็ก
ใช่
สุดอันตรายเลย โอเคถึงสามแยกหน้าวัด ถ้ำเสือนะครับเลี้ยวเข้ามาทางวัดถ้ำเสือ โน่นบนยอดเขาตากล้องเห็นไหมโน่นวัดถ้ำเสือ นะครับ มีเจดีย์อยู่โน่น แต่เราไม่ได้มาที่วัดถ้ำเสือนะครับวันนี้บางยาไม่ได้พา FC มาดูวัดถ้ำเสือ เราจะพาไปอีกที่หนึ่งแต่มันผ่านมาทางนี้นะครับ โอเคอดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะครับ วิวสวยๆ ทิวทัศน์วิวภูเขาสวยๆตรงนี้บ้านนาชิงนะครับ ผ่านวัดถ้ำเสือมาแล้วก็มาถึงบ้านนาชิงบริเวณนี้เป็นป่าภูเขา โอเคก็มาถึงวัดแล้วนะครับเอาวันนี้บางยาพาน้องโอเว่นกับน้องเจมมาเข้าวัด ที่นี่วัดโพเรียงนะครับที่นี่วัดโพเรียง นี่เราเข้ามาถึงในวัด แล้วกุฏิไหน รอลุ้นกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้เข้ามาถึงในวัดเขามีงานด้วยนะครับน่าจะมีงานศพ ในวัด แต่ว่างูมันอยู่ในกุฏิ เดี๋ยวเราต้องไป หานะ เดี๋ยวต้องไปหาดูว่า ตรงไหน โอเคก็วันนี้นะครับนี่มาอยู่ในวัดโพเรียงนะครับวัดโพเรียงกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับน้องโอเว่นแล้วก็น้องเจมส์ด้วย นะเดี๋ยวครับน้องโอเว่นน้องเจมส์ด้วย วันนี้เราจะเข้ามาดู ในกุฏิของพระนะครับมีงูอยู่ในนั้น สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับพี่ครับ
กลาง
ซึ่งมันอยู่ตรงไหน
เจ้ามาเลื่อยข้ามไปนี่ไง
ตัวใหญ่มา นี่กันเลย หัว
โอ้
ลำปลา
ห
เจ้าเต็นเลย
น่วยแจ๋เข้าหน่วยมุ่งนี่อะไรเนี่ยดังควาวอยู่ตรงนี้
เป็น อ๋อเป็นหนังกว้างไม่ออกที่ใช่ไหม
ไม่เอาต่างนี้
ซึ่งตอนไหนนู้นไม่ออกที่
ไม่ไม่รู้
มันออกไม่ได้นะ
ไม่รู้ได้ไหมต่างนู้นแต่แกไว้ไปตรงนี้
อ๋อให้ไปอย่างนี้เลย
ครับ อันนี้ รกนี้
อ่ะโอเคก็นะครับงูเห่าเลื้อยเข้ามานี่เอ้ยดำเดียว
อ๋อ ไป
<laughs> ก็มี หลวงพ่อนะครับแก ไม่สบายนะ อาพาธ ประจำอยู่ที่กุฏนี้นะครับที่เขามา เห็นเจอพอดีว่ามีงูเห่าเข้ามาในนี้ก็เลยขอให้เรามาช่วยนะครับย้ายงูเห่าออกไปนะครับเพราะมันเป็นอันตรายนะครับ ก็บอกกันทุกครั้งนะครับบอกกันทุกคลิปว่าบางยาไปได้ไปจริงๆนะครับไม่เกี่ยวว่าที่ไหน ขอให้ได้ช่วยเหลือกันนะครับอ่ะพร้อมยัง ไปกันเลยพี่วิน
ค่ะ เที่ยว
ใจ
ไม่รอยีอึงอ่างไหมมันมีอึงอ่างอยู่กันเนาะ
กลางเกาะ
อึงอ่างกลางขกกัน
อยู่ใต้นั้นมั้งพี่วิน
ใจนะ
ไม่ใจไล่มาจากริมประตูเลย
ฝั่งนี้เลยครับ
ไล่มาจากริมประตูเลย
นี่
ฮะ
ไม่บอกว่าคอย
ตัวเล็ก กัน ไหวไหมไหวแล้ว ไปแล้ว เห็นไหม
เอาช้าๆเอาระวังด้วย
เห็นไหม
ไม่เห็นอยู่ตรงนั้นแต่ว่า
อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวอันนี้ออก
ลาโอมาก้นก็ได้เลยเนาะเอาโอมาก้นเลยเดี๋ยวไป ยกข้าวไป
ตอนนั้นกลางไว้ก็ได้นะ
เปิดช่องไว้
อยู่นั่นแหละ
นะ
ตัวรออยู่ตรงนั้นแหละ
อ้าวพี่เจมส์
ไปเรือเนี่ย
อุ้ย
อะไร
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
มีใช่ไหม
ตัวเล็กตัวเล็ก
อันไหนไม่
ตัวเล็ก
ใช่ ลูกว่าลูกปอบเร็ว
สุดอันตรายเลย นะครับ
เอ้ย
นี่ สุดอันตรายอุ้ยในหัวไปไหน นี่ นี่
มาเล็กไหม
ก็ถือว่าอันตรายรุ่นนี้นะครับมองเห็นยากตัวเล็กนะครับเขา
เอ๊ะเราจะรู้เนอะตัวเต็มตัว
มุดตามซอกได้นะครับ อันตรายนะครับก็
หัวลูก
หลวงพ่อ ป่วยไม่สบายอยู่ในกุฏินี้ด้วยนะครับ
อยู่ไม่เด็กเลยนี่อยู่ข้างเตียงนอนเดินเลย
ระวัง
อุ้ยอุ้ย
เร็วรุ่นเล็ก รุ่นเล็กเร็วมาก นี่
โอ้สี่
ระวังให้ดีมันเร็ว นี่ รุ่นเพียวเลยรุ่นนี้มองเห็นยาก พิษอันตรายนะครับรุ่นนี้ก็คือพิษอันตรายเหมือนกันระวังตากล้องระวังด้วยนะครับรุ่นนี้เป็นตัวไม่ใหญ่ แต่ก็อันตราย มากๆนะครับ
เร็วมาก
โอเค
เร็วมาก
นี่ อย่างเร็วเลย อาจารย์เหล่ไหม ไม่เร็ว
ไม่เหลวเว้ยไม่เหลวเว้ย ค่ะแกไม่อย่าไปไหนร้อนไม่อย่าไกลเดินไกลร้อนเนี่ย
เอามาพัด
วันนั้นลมนอนอยู่ตรงนี้ รถกูไปมาเอาป้าไปกันเนี่ย
เอามาพฤษเอามาพัด
ไม่เอามาพลึกแกเดินได้ห้องแงกห้องแงกน้อยน้อยขนาดนี้แต่ว่ามันเดินออกไปทางหอไม่ได้เลย
อ๋อ หลายปีแล้วครับ
เพิ่งเป็นนี่นี่แกเพิ่งเป็นนี่
อ๋อ
แกเดี๋ยวเลย
ครับใช่ใช่ งูเห่าไทย หรือว่าเห่าหม้อรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้น้ำพิษเหลวเป็นน้ำเลยนะครับถ้าเกิด คนที่โดนลูกงูเห่ารุ่นนี้กัดนะครับก็จะใช้เวลา โดยรวมไม่เกิน40นาทีแน่นอนนะครับนั่นจะทำให้เรา เป็นอัมพาตนะครับ กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายมันจะหยุดนะครับมันจะหยุดไม่ว่าจะเป็น
ฉันไม่รู้ยังอยู่เลย
ลิ้นตา กล้ามเนื้อทุกส่วนนะครับมันจะทำให้เราเป็นอัมพาตได้ภายใน40นาทีถ้าเกิดเป็นเด็กก็20นาทีครึ่งชั่วโมงไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเป็นเด็กโดนงูไซส์นี้กัดนะครับ นี่ โอเค ถึงหน้าที่ของพี่โอเว่นกับพี่เจมส์นะครับพี่โอเว่นกับเจมมี่
มันแบบเร็ว
รู้ว่ามันอยู่แถวไหน <laughs> เรารู้มันอยู่แถวไหน ผูกด้วยผูกด้วยผูกดี อาจารย์เลยที่ ได้ตุ้งเร็วอาจารย์ ได้ตุ้งเร็วกับได้ตุ้งเร็วไม่ปลื้มไม่ปลื้มได้ตุ้งเร็วได้ตุ้งเร็ว
อันไหนเลยตา
อันตรายเลยไหม เฮ้ยเร็ว โอเคนะครับ FC ก็วันนี้ถือว่ามาช่วยเหลือกันสำเร็จเหมือนทุกครั้งที่บังยาบอกนะครับว่าไปได้ไปช่วยได้ช่วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับพี่ฝากติดตามเพจบังยาบองหลาคิงแฟนเพจด้วยนะครับเพราะว่าคลิปทุกคลิปของบังยาหลังจากนี้บังยาจะเอาไปลงใน แฟนเพจนะครับบังยาบองหลาคิงแฟนเพจทางช่องนั้นนะครับฝากด้วยนะพี่กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ